สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกอปปี้อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับระบบ Lane Assist นะครับของรถยนต์ MG นะครับว่าระบบ Lane Assist ตัวนี้เนี่ยนะครับจะสามารถทำงานออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ พาไปดูเลยว่าวิธีการเปิดใช้งานระบบใช้ยังไงนะครับ แล้วถ้าใช้จริงแล้วนะครับจะเป็นยังไงต้องดูคลิปนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยจะเป็น MG ZS EV นะครับ ไปที่การเปิดเลนตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับมาที่ระบบช่วยการขับขี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีคำว่าระบบเลนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมตั้งเป็น LDW ไว้นะครับ Lane Departure Warning เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถนะครับออกนอกเลนนะครับและในส่วนของระบบ LKA นะครับก็จะเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดระบบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งนะครับขึ้นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ คือระบบทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ารถยังไม่ตรวจจับเจอเลนนะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้ยังไม่ทำงาน ถ้าเป็นสีเขียวเมื่อไหร่นะครับรถจะทำการ ตรวจจับเลนทันทีนะครับผมระหว่างขับขี่สมมุติถ้าเราไม่สะดวกนะครับที่จะมาเปลี่ยนบริเวณหน้าจอนะครับ ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ที่ปลายหัวเขาได้เลย นะครับ เรากดปุ๊บนะครับ กด2ครั้งนะครับ ปุ๊บนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับจะหายไปทันทีนะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่มีการขับขี่ในโหมดของระบบ LKA นะครับ คือขับไปยังไงก็คือจะไม่มีระบบนี้ช่วย ถ้าเราไม่เปิดนะครับ จะต้องเปิดจาก1นะครับ หน้าจอหรือบริเวณก้านตรงนี้เลยนะครับ กด1ที่นะครับปุ๊บนะครับ ก็จะกลับมาแล้ว สังเกตสัญลักษณ์สีเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เวลารถตรวจจับเลนซ้ายขวานะครับ แล้วตัวรถเนี่ยนะครับก็จะสามารถคุมพวงมาลัยได้ ผมจะทำการปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือนะครับรถ มือผมอยู่นี่นะ ข้างจับโทรศัพท์อยู่นะครับ รถจะค่อยๆประคองตัวเห็นไหมฮะ นี่นะครับ แล้วเขาจะแจ้งเตือนละนะครับ แต่ถามว่ายังขับต่อได้ไหมก็ยังขับต่อได้ แต่เราก็ควรจะจับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะฮะ ครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองระบบ LKA ของรถยนต์ MG นะครับซึ่งระบบนี้นะครับจะไม่ได้มีแค่ในตัวของ ZS EV เพียงอย่างเดียวนะครับก็จะมีอย่างเช่นในเรื่องของ MG HS นะครับในเรื่องของตัวที่เป็น MG HS PHEV ที่เป็นตัว Plug-in ด้วยนะครับผมครับและที่สำคัญนะครับการทดลองระบบแบบนี้นะครับผมเลือกถนนที่ค่อนข้างจะมีเส้นถนนชัดเจนนะครับแล้วก็ ทำในตอนที่รถน้อยมากๆนะครับผมอยู่ในถนนที่ค่อนข้างโล่งนะครับจะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในรถยนต์ MG นะครับยังเป็นระบบ ADAS นะครับที่อยู่ในระดับ 2 เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถขับขี่ด้วยตัวเองได้ทั้งหมด 100% นะครับฉะนั้นระบบตรงนี้นะครับยังจำเป็นจะต้องนะครับมีคนช่วยขับอยู่นะครับวันนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้าครับผมมีคลิปอะไรดีๆมาให้อีกแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ